ครับ สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับผมพงษ์กาฬสินธุ์ชมรมคนรักและศรัทธาหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะครับ ครับกับคลิปวันนี้นะครับ ผมอยากนำเสนอเหรียญหลวงปู่ทวดรุ่นหนึ่งนะครับ ของอาจารย์นองวัดทรายขาวนะครับ เป็นเหรียญประสบการณ์อีกรุ่นหนึ่งของท่านนะครับ คือเหรียญสร้างวิหารครับเหรียญหัวโตเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด นะครับ ครับพ่อท่านนองวัดทรายขาวนะครับ ก่อนอื่นผมขอแนะนำก่อนว่าท่านเป็นสหธรรมิกนะครับ กับพระครูวิสัยโสพลทิมนะครับ เจ้าวาดวัดช้างให้หรือพระอาจารย์ทิมนะครับ เป็นผู้สร้างตำนานปลุกเสกหลวงปู่ทวด สองสี่เก้าเจ็ด ร่วมกันนะครับ ครับกับอาจารย์นองวัดทรายขาวนะครับหรือพ่อท่านนองนะครับ ท่านสร้างวัตถุมงคลหลวงปู่ทวดรุ่นแรกนะครับ หลังจากพระอาจารย์ทิมมรณภาพแล้วครับ ท่านสร้างรุ่นแรกของท่านปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ นะครับ ครับ แล้วก็เว้นวรรคต่อมานะครับ ถึงปี สามสี่ ถึงสร้างเป็นรุ่นสองนะครับ รุ่นหอระฆังนะครับ ครับ ส่วนรุ่นนี้นะครับ เป็นเหรียญนะครับ ครับ เหรียญเสมาหัวโตนะครับ เป็นเหรียญรุ่นสร้างวิหารนะครับ ครับพ่อท่านนองวัดทรายขาวนะครับ สร้างพระแต่ละรุ่นนะครับ จะเป็นที่ต้องการของประชาชนทั่วไปนะครับ เพราะว่าท่านมีวัตถุประสงค์ในการสร้างนะครับ แล้วก็ทางใต้ครับ ทางจังหวัดสงขลาเองนะครับ ทั้งทางใต้ปัตตานีสงขลานราธิวาสอะไรนับถือพระอาจารย์นองหมดนะครับ ครับ เพราะว่าเขาว่าท่านเป็นที่พึ่งสุดท้ายของชาวพุทธนะครับ ในถิ่นวัดทรายขาวนะครับ ครับ ท่านเป็นคนพระพูดน้อยนะครับ ครับ เป็นพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบมีบารมีสูงนะครับ ครับ กับรุ่นนี้นะครับ เป็นรุ่นอีกรุ่นหนึ่งนะครับ เป็นเหรียญประสบการณ์นะครับ เหรียญประสบการณ์อีกรุ่นหนึ่งของพ่อท่านนองวัดทรายขาวนะครับ ครับ สร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด นะครับ ครับ เป็นที่ระลึกในการสร้างหล่อวิหารนะครับ หล่อรูปเหมือนหลวงปู่ทวดนะครับ สร้างวิหารนะครับ ครับจำนวนการสร้างนะครับ ครับ มีหลายเนื้อนะครับจำนวนการสร้างนะครับ เนื้อทองคำนะครับ เนื้อทองคำประมาณ สองร้อยสามสิบเก้า องค์นะครับ ครับ เนื้อเงิน สองร้อย องค์นะครับ แล้วก็เนื้อเงินลงยา หนึ่งหมื่น องค์นะครับ หนึ่งหมื่น เหรียญนะครับ ส่วนผมที่เก็บไว้ได้นี่นำเสนอพี่น้องวันนี้นะครับ เป็นเนื้อฝาบาทนะครับ กับเนื้อทองแดงอย่างละ ห้าหมื่น เหรียญนะครับ ครับ อาจารย์นองวัดทรายขาวนะครับ ท่านเป็นพระที่มีบารมีนะครับ สมัยนั้นนะครับ ที่ท่านสร้างพระในแต่ละรุ่นแต่ละองค์นะครับ เป็นที่ต้องการของคนทั่วไปนะครับ กับรุ่นนี้นะครับ เป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งนะครับ ที่ผมอยากให้พี่น้องนะครับ ได้ศึกษาและสะสมนะครับ สมัยนั้นนะครับ ออกจากวัดผมเช่ามาเหรียญละ ยี่สิบบาทนะครับ ครับ เป็นเหรียญที่ขนาดใหญ่หน่อยนึงครับ ตีข้างล่างนะครับ สอ พันห้าร้อยสามสิบเจ็ด นะครับ บอกพศเรียบร้อยนะครับ ที่พศการสร้างนะครับ ครับ ครับเราจะมีโค้ดตอกนะครับ ติดกับฐานบัวตรงนี้นะครับ ครับเป็นรูปตัวนะนะครับ ครับเหรียญมีขนาดใหญ่หน่อยนึงนะครับ ครับแล้วด้านซ้ายมือเราเขียนคำว่าหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะครับ ครับ มีหลายเนื้อนะครับ เป็นเนื้อทองแดงเนื้อฝาบาทนะครับ เนื้อเงินนะครับ เนื้อเงินลงยานะครับ ส่วนผมตอนสมัยเช่ามาผมเช่ามา ยี่สิบบาท เป็นเนื้อทองฝาบาททองเหลืองใหม่ๆนะครับ ผมเก็บมา ยี่สิบ กว่าปีนะครับ จนซีดแล้วนะครับนี่ครับ เป็นพระที่ดูง่ายนะครับ ครับ อยากให้พี่น้องได้ศึกษาและสะสมนะครับ ครับ ถ้าพี่น้องเจอเจอที่ไหนให้เช่าได้เลยนะครับ เพราะว่าสิ้นพ่อท่านนองแล้วครับ พระก็มีจำนวนเท่าเดิมนะครับ แต่ความต้องการของคนเล่นพระเครื่อง มีเยอะขึ้นนะครับ ครับ ถึงลงจะขนาดใหญ่หน่อยนึงนะครับ แต่เราถ้าเอามาเลี่ยมนะเอามาบูชา ผมว่าพอดีนะครับ ครับ เป็นเหรียญหลักอีกเหรียญหนึ่งนะครับ ของสายของตระกูล หลวงปู่ทวดของพระอาจารย์นองนะครับ รุ่นสร้างวิหารนะครับ ปีสามเจ็ดนะครับ ครับพ่อท่านนองนะครับ ได้รับการ สอนนะครับ วิธีปลุกเสกพระเครื่องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบุญการปลุกเสกการหา ว่านการอัญเชิญหลวงปู่ทวดลงนสิทธิ์ในองค์พระนะครับ ท่านได้รับการถ่ายทอดจากพระครูวิสัยโสพลทิมนะครับ จากเจ้าวัดวัดช้างให้นะครับ เพราะว่าท่านปฏิบัติธรรมร่วมกันนะครับ ท่านได้รับการถ่ายทอดทุกเรื่องนะครับเพราะท่านนอง ปลุกเสกพระเครื่องได้ศักดิ์สิทธิ์จริงๆนะครับ แล้วท่านสร้างไม่กี่รุ่นนะครับ รุ่นแรกที่ท่านสร้างคือปีหนึ่งสี่นะครับ แล้วก็เว้นวรรคมา ยี่สิบ ปีก็ปีสามสี่นะครับ ปลุกเสกปีสามสี่ถึงปีสี่สองอีกแปดปีนะครับ ก็หกเจ็ดรุ่นเองนะครับ ท่านก็มรณภาพนะครับ ครับ นี่เป็นเหรียญอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ที่ผมอยากให้พี่น้อง ได้ศึกษาและสะสมครับ เหรียญสร้างวิหารหลวงปู่ทวดนะครับ วัดทรายขาวนะครับ ของพ่อท่านนองนะครับ ครับ ปีสามเจ็ดนะครับ ครับ เป็นเหรียญประสบการณ์ อีกเหรียญหนึ่งของท่านนะครับ ครับ เป็นเหรียญหัวโตนะครับ องค์นี้เป็นเนื้อทองฝาบาทนะครับ ครับ สมัยนั้น ครับเช่ามายี่สิบบาทนะครับ เดี๋ยวนี้ถ้า หลักร้อยหรืออะไรพี่น้องเช่าหาได้เลยนะครับ ครับ ท่านปลุกเสกได้ศักดิ์สิทธิ์จริงๆนะครับหลวงปู่ทวดเพราะท่านนองนะครับ ท่าน สร้างไว้หลายรุ่นนะครับ เป็นทางเลือกที่เราเลือกศึกษาและสะสมได้นะครับ ครับไม่ว่าเป็นเนื้อว่านหรือเหรียญนะครับ ของท่านที่ท่านสร้าง ศักดิ์สิทธิ์ทั้งนั้นครับ แต่รุ่นนี้นะครับปลุกเสกหลายคณาจารย์นะครับ ครับ เป็นพระพิธีใหญ่นะครับ มีพ่อท่านนองวัดทรายขาวนะครับ พ่อท่าน พลวัดนาประดูนะครับหลวงพ่อสีเงินนะครับหลวงพ่อกันวัดเขาเรียบนะครับ วัดต้นเรียบวัดเขาอ้ออะไรปลุกเสกหมดนะครับสิบกว่าสองรูปนะครับ เป็นพระ ดีพิธีใหญ่นะครับครับ นี่ครับ ครับกับคลิปวันนี้นะครับ เหรียญหลวงปู่ทวดรุ่นสร้างวิหาร วัดทรายขาวผมก็แนะนำเท่านี้นะครับ ครับ ถ้าผิดพลาดประการใดกราบขออภัยเช่นเดิมนะครับ จากผมพงษ์กาฬสินธุ์